สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Market Update Daily นะครับ by ALPFOREX ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวัน พุธนะครับ วันพุธสิ้นเดือนนะครับ ท้ายเดือนแล้วนะครับ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากเอ่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ อยากให้ดูมุมมองคู่ไหนก็ พิมพ์มาได้นะครับ ดีครับ ดีครับ อ่ะ ภาพ กล้องมัน ผมรู้สึกว่า อืม สัญญาณมันกระพริบกระพริบนะ แต่แบบว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันแล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่ง ยังไง ตื้อ อ่ะ โอเค นะครับ อ่ะ นะครับ เริ่มต้นกันที่ Daily Performance นะครับ Daily Performance เนี่ย วันนี้เป็นอีกวันละนะครับ ที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าสุดนะครับ ท้ายตารางเลย นะครับ ตัวแข็งค่าก็จะเป็น ออสเตรเลียนะครับ เอ่อ รองลงมาเป็นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นกลับมาแข็งค่า นะครับ นานๆทีนะเราจะเห็นว่าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยจะ เอ่อ ห่างกันนะครับ แต่เอาจริงๆก็คือ เขาก็ แข็งค่าแหละนะครับ แข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยนะครับ อยู่ในโซนคือดอลลาร์อ่อนค่าที่สุดเอาง่ายๆนะครับ ตัวใกล้เคียงกับดอลลาร์ก็อาจจะเป็นแคนาดาที่อยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ติดกันนะ เพราะว่า เอ่อทำไมดอลลาร์อ่อนค่าสุดนะครับ ก็ เอ่อ มีตัวเลขประกาศเมื่อวานนี้นะครับ สองตัวเลขนะครับ ก็ Richmond Manufacturing นะครับ ก็ออกมาติดลบนะครับ ติดลบเจ็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนติดลบอยู่ดีนะครับ ถึงจะออกมามากกว่าคาดอยู่นะครับ แต่ก็ตัวเลขที่น่าสนใจคือ Exit Home Sale ออกมาทำ เอ่อ แบบตัวเลข ต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเดิมเนี่ย ประมาณแบบ สี่จุดห้า สี่ สี่จุดห้าเจ็ด นะครับ ลงมาแบบ สี่จุดสาม ลงมาแบบ สี่จุดสอง ปัจจุบันตอนนี้ จากที่เขาคาดการณ์ว่า สี่จุดหนึ่งห้า เนี่ย ตัวเลขออกมาจริงคือ สี่จุดศูนย์เจ็ด เลยนะครับ ก็ออกมาค่อนข้าง บ่งบอกได้ว่า ภาคอสังหาของอเมริกาเนี่ยมีการชะลอตัวนะครับก็ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันประชุมแจ็คสันโฮนะครับ ก็ จะเป็นตัวไฮไลท์นะครับที่ นักลงทุน ค่อนข้างที่จะโฟกัสนะครับของ ของตลาดในสัปดาห์นี้นะครับไฮไลท์จะอยู่ที่วันศุกร์นะเป็นการประชุมวันที่สองนะครับแจ็คสันโฮก็จะมีพาเวลออกมาพูดด้วยนะครับ key ก็คือเขาจะรอฟังว่า ช่วงประมาณ ไตช่วงประมาณปลายสัปดาห์ที่สามนะครับของเดือนกันยานะครับของเดือนหน้าเนี่ย เขามีมุมมองยังไงนะครับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไหมหรือว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง จากสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้าง จากตัวเลขบอนด์ยิวนะครับ ก็ค่อนข้างบ่งบอกได้ว่า มันมีความเชื่อว่า อเมริกาน่าจะขึ้นดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างบอนด์ยิวสองปีเนี่ย เอ่อมันอยู่ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็วิ่งมาแบบเรียกได้ว่าแบบ เนี่ย จะ ไทม์ไฮแล้วอะนะครับ แล้วการขึ้นแบบนี้มันก็เป็นการบ่งบอกว่าเออนักลงทุนเชื่อว่า มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับจะอาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก็แล้วก็ภาคการจ้างงานเนี่ยเป็นภาคที่ เขารอดูว่าจะมีการชะลอตัวอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ภาคการภาคการจ้างงานของอเมริกาก็ยังยังคงอยู่ในในระดับที่ ไม่แย่นะครับ ทีนี้ พอภาคการจ้างงานมันไม่แย่หลายๆอย่างแบบมันมียังคนยังมีงานทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยในภาพรวมนะ เงินเฟ้อก็อาจจะไม่ลงน้ำมันน้ำมันก็ไม่ได้ ราคาต่ำลงนะครับก็เลย เขาก็เลยมองว่าเงินเฟ้ออาจจะไม่ลงหรือเปล่าเนี่ยเงินเฟ้อที่จะประกาศในช่วงเดือนกันยาเนี่ย อาจจะไม่ลงนะครับพอเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยก็มีก็เลยอาจจะกดดันที่ทำให้เฟดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอ่อพวก พืชผลทางการเกษตรก็ราคาสูงขึ้นนะครับเพราะว่า อย่างอินเดียอย่างเงี้ยนะครับก็ก็งดการส่งออกข้าวนะครับเพราะว่า เอลนิโยนะครับ ก็หลายอย่างพืชผลทางการการเกษตรเนี่ยก็ ผลผลิตลดลงนะครับแบบทีนี้ ราคาของสินค้าเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น นะครับก็ มันก็เลยมีความกังวลว่า เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะกดไม่ลงนะครับในช่วง การประกาศในเดือนกันยานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เงินเฟ้ออยู่ในระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ สามจุดหนึ่ง นะครับ ของของเดือน เดือนนี้อยู่เท่าไหร่นะแป๊บหนึ่งนะครับ ซี พี ไอ ซี พี ไอ เอ่อ ซี พี ไอ อยู่ สามจุดสอง อ่ะอืม ก็ครั้งที่แล้วมันเป็นสามใช่ไหมครั้งนี้มันเป็นสามจุดเอ่อ สามจุดสองทีเนี้ยเขา เขาคาดว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมากขึ้นอาจจะเป็น สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเงินเฟ้อกดไม่ลง ก็มีความจำเป็นนะครับที่ เอ่อเฟดน่าจะต้องเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อแม้แม้อาจจะ ทำให้ เศรษฐกิจหลายๆอย่างลำบากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะครับใคร ใครเอ่ออยากจะให้ดูคู่ไหนก็พิมพ์มาได้นะครับ อ่ะเริ่มเริ่มต้นกันที่ Dollar Index นะครับ Dollar Index เอ่อ หลังจากที่ Dollar Index เนี่ยพุ่งนะครับ ไปทำ high ใหม่แต่ก็มีการ fall นะครับ มีการเหมือนทำเหมือนการ fall break อะนะครับแต่ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย เขายังคง เดี๋ยวผมขอลบก่อน มันมี แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย ปัญหาเลยนะคือพอมันแบบเกิดช่วงแบบ ดาวน์นะครับเกิดช่วงแบบเกิดความน่าสงสัยอ่ะความแบบงงๆอ่ะในช่วงที่ เป็นคีย์สำคัญนะครับของการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการประชุมนี่แหละนะครับ ก็ อาจจะทำให้เกิดเนี่ยสภาพสภาวะ คล้ายๆกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมเขาเบรกลงปุ๊บแล้วเขาก็เบรกขึ้นแล้วเขาก็ย่อลงแล้วเขาก็อาจจะกลับตัวไปขาขึ้นดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ ดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ อาจจะกลับตัวไปแข็งค่าขึ้นไปใหม่ในช่วงที่ ประกาศว่า มีความเป็นไปได้นะว่า ถ้าสมมุติว่าเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยอเมริกาก็จะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะครับผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะ เอ่อลงดอลลาร์จะย่อลงมาอยู่ในกรอบนี้แล้วก็อาจจะกลับตัวไปขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในระยะสั้น ก็ ภาพอาจจะออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยก็เป็นช่วง หัวเรียวหัวต่อนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทุบลงมานะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มีความคิดว่าดอลลาร์น่าจะเออทองคำน่าจะขึ้นไปอีกนะครับ อย่างน้อยอาจจะเป็นโซนด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะ ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าขึ้นมาโซนตรงนี้เนี่ยหาจังหวะ short นะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ถ้า กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแถวๆนี้เราหาจังหวะ buy นะครับ ถ้าลงถ้าสมมุติว่าขึ้นมาอีกถ้าลงมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็หาจังหวะ buy นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ ทองคำ ต่อมานะครับน้ำมัน น้ำมันเนี่ย เริ่มนะครับเริ่มเริ่มเหมือนจะมีการกลับตัวนะครับก็ผมก็ยังคงมุมมองเดิมอยู่นะ เอ็น ยู เอ็น ยู ผมก็ คงมุมมองเดิม น่าจะยังมองขึ้นไปต่อได้นะครับ เอ ยู เช่นกันนะครับ มุมมองเดิมนะครับ ต่อมานะครับ ยู เจ นะครับ ยู เจ ก็ ยังคงมุมมองเดิมนะครับมุมมอง หาจังหวะ short นะครับ อาจจะขึ้นมาแถวนี้แล้วให้ short อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อี ยู อี ยู นี่คือแบบผิดคาดแบบสุดๆนะครับ คือลงมาตรงนี้เนี่ย ผมชวนบายด้วยนะเนี่ยตรงนี้ชวนบายแล้วก็โดน stop loss ไปนะครับตรงนี้ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย เขาทำ เรียกได้ว่า เหมือนจะ divergent นะครับแต่ก็ยังนะดังนั้นเนี่ย ภาพตรงนี้เนี่ยเป็น คล้ายๆกับดอลลาร์เลยนะครับก็ เป็นโซนที่เรียกได้ว่า เป็น sideway แบบปากอ้านะครับซึ่งมันเป็นโซนที่เล่นยากที่สุดแล้วนะครับ ทำไมทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า สมมุติเรา stop high stop low เนี่ยเราโดนทุกทางทุกทางนะครับ คือเนี่ยมันก็มาฉลับ low เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไปฉลับ high เรื่อยๆดังนั้นเนี่ย คือคือ pattern เนี้ยเป็น pattern ที่เล่นยากนะครับดังนั้นเนี่ย คิดว่า น่าจะต้องรอดูไปก่อนนะครับรอดูการแบบการวิ่งของเขาไปก่อนนะครับว่า เขาจะวิ่งแบบไหนคือถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ อ่ะโซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนน่าสนใจที่จะ short ที่ดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจะให้แนะนำ ทองผ่านไปหรือยังครับ ผ่านไปแล้วครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาก็ได้ครับ เดี๋ยวไปคู่อื่นๆก่อนนะครับ อ่ะนะครับ เบื้องต้นก็น่าจะเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับ อืมนะครับ จี ยู ต่อมานะครับ จี เจ นะครับ เอ่อ จี เจ เนี่ย เกิดภาพนี้ก็น่าจะต้อง ย่อบายไปต่อก่อนนะครับ ต้องเล่นตามแพทเทิร์นต้องเล่นตามกราฟไปอ่ะนะครับ ตลาดผันผวนนะเล่นเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าแบบขึ้นก็จะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงนะครับ U shape น่าจะต้อง มองว่าเขายังคงอยู่ใน channel ได้อยู่นะครับหลังจากที่เขาหลุดลงมาตรงนี้ นะครับตอนแรกเราคิดว่าหลุดปุ๊บแล้วน่าจะลงแล้ว นะครับแต่เขาวิ่งกลับมาอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็ น่าจะคงเป็นการมองว่าเขายังปรับตัวอยู่ในกรอบเหมือนเดิมอยู่นะครับ เอาจริงๆผม อย่าง U shape เนี่ยผมก็บอกไปหลายไลฟ์แล้วนะครับว่าเอาจริงๆค่อนข้างควร ควรเลี่ยงที่จะไม่เล่นนะครับเพราะว่าแบบ เป็นเป็น pattern ที่เล่นยากจริงๆนะครับคือเอาจริงๆเราไม่ต้องเล่นทุกคู่หรือว่าเราไม่ต้องเล่น ทุกแบบ ถ้าสนามแบบจะพูดยังไงดี ถ้าสมรภูมิเนี่ยมันมันดูแบบเล่นยากเนี่ยเราก็ไม่ต้องเล่นมันมีคู่อื่นให้เล่นอยู่นะครับ ยู แคท นะครับ อืม ตอนแรกเนี่ย ผมมองลงนะ ประเด็นคือเขายกโล เรื่อยๆ มีดีมานด์ด้วย อืม อาจจะต้องแบบตอนนี้น่าจะเป็นกรอบไซด์เวย์อะอย่างนี้นะครับ อาจจะโดนบนโดนล่างอยู่แถวนี้แหละนะครับ เนี่ยน่าจะอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ กรอบบนกรอบล่างเนาะ ใครอยากให้ดูคู่ไหนก็พิมพ์มาได้นะครับทองผ่านไปหรือยังอ่ะเดี๋ยวกลับจบแล้วนะครับคู่พื้นฐานเดี๋ยวกลับไปที่ทองนะครับทองผมมองแบบนี้นะ เอ่อมองว่าแบบ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นเกมของคนที่มีของแล้วนะครับตรงนี้มันเป็นอยู่กลางทางแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะบาย รอให้เขาย่อกลับมาที่สักแบบ พันเก้า พันแปดเก้าเก้า อะไรเงี้ยพันแปดเก้าแปดอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยหาจังหวะบายนะครับ เอ่อถ้าสมมุติว่าขึ้นมาถึงสักแนวต้านแบบพันเก้าร้อยเก้า พันเก้าร้อยสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะของการหาจังหวะของการกลับตัวแล้วก็ short ลงมาได้นะครับ อาจจะภาพนี้อาจจะเกิด เอ่อภาพ short เนี่ยอาจจะเกิด วันพฤหัสวันศุกร์ ก็ได้นะครับวันนี้อาจจะ ช่วงสองวันนี้อาจจะขึ้นไปก่อน แล้วก็แบบพอแจ็คสันโฮบอกว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะหรืออะไรเงี้ยดอลลาร์จะแข็งค่า แล้ว ทองก็น่าจะ อาจจะกลับตัวลงต่อ ในระยะสั้นนะนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับผม คุณกะทิ ขอบคุณครับอ่าครับขอบคุณครับ เอ่อ เป็นไง ไม่มีคำถามเนาะนะครับดังนั้นเนี่ย งั้นผมขอ ลาไปก่อนนะครับแล้ว ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนโชคดีมีกำไรนะครับแล้วพบกันใหม่เวลาประมาณเดิมนะครับประมาณแบบเที่ยง ครึ่งเที่ยงสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยนะครับเลทสุดก็ไม่น่าจะเกินบ่ายโมงนะครับติดตามไว้นะครับที่ เอ่อ เอ แอล พี Channel หรือ Alpha Academy Channel ก็ได้นะครับ ใน YouTube ก็มีนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ